เนี่ยคนตั้งสามพันหนึ่งอ่ะโอ้ย
มันเยอะแล้วนะถึงถึงว่า
ดูดิ พูดขอ ถ้าไม่ได้นี่เสียเสียเชิงเลยนะถ้าไม่ได้นี่มันไม่ใช่ เพลงตดดิอ่ะตด เร็วมีตรงหน้าเลย
ตกลอยตำลมมาได้ดมมาสีไม่มัน
เออ อืม หน้าง่วงมากนะคะ เร็วจะให้มันเสียระบบดิอยากได้อะไรเอาดิ หน้าแบบ อย่าง ก็ยังไม่ได้ไง
ส่งประวันมาวันหนูจะได้ไปจากตรงนี้เร็วๆ
พอเลย
ทุกคนเร็วๆส่งประวันหนูจะได้ไปจากตรงนี้
เออพูดอะไรนุ่นข้ออะไร
อืม
อันนี้ก็อุ้ยแหวง นี่อาบน้ำยังเนี่ย ที่มา หลุดอันนี้
ดูดิถามอาบน้ำหรือยังรู้ด้วย
อืม เป็นน้ำพริกกะปิ พูดดิ เอาอะไรก็พูดคนสามพันหกเนี่ย
เอาเนี่ย
ปลาวานปลาวานนี่ได้เยอะแล้ว พูดตรงนี้มันพูดตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันหูฟัง แหม
ทุกคนนี่ส่ง
เออเออเออ ไม่เรื่องเลยว่ะ โอ้ระบบนู้นไม่ได้เรื่องเลยไหนอะ คนตั้งสามพันเก้าเนี่ย
คนมาแต่ว่าไม่ส่ง
เสียเสียระบบมาก
คนมาแต่ไม่ส่ง
เสียระบบมาก
ทุกคน
เออเออนี่มาแล้วส่งอะไรเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วหนูขอเขาว่า
นี่ขอยันค่ะช่วยช่วยนุ่นด้วยทุกคนระบบเสียระบบมากนะคะ นี่นี่อยู่นี่จะ
ไม่ใช่แม่ดูนี่ดู
อยู่นี่ พูดดิ
คนคนรีบๆหนูจะได้ตรงนี้
โอ้นี่นะคะ อ้าวถึงมือคุณนุ่นแล้วนะคะลองใส่ดิลองใส่ดิ
ไข่ แค่จะส่งไปร้อยวันก็ไม่อ่าน
โอ้โห ใส่ดิใส่ดิ
ต้องแก้ได้
อืม
พี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับได้แล้วนะคะขอบคุณนะคะ อันนี้ใครขายอ่ะ นี่ใครขาย
ในในในกล้องมันสีจัดแบบนี้นะอันนี้มันจืดไปหน่อยนะ
มีคน
แต่ถ้าถ้าไม่คุยกับกูจะไม่คุยเลย
อะไรไม่รู้คุณทำทำไมไม่รู้
อยู่นี้สี่พันสามร้อยคนค่ะ
ก็บอกว่าคนมาแต่เขาไม่ส่ง
ก็เสียระบบไงไหนบอกโอ้รักน้องนุ่น อยากได้น้องนุ่นอยากเจอน้องนุ่นพอ
ระบบเขาก็ต้องเติมเหรียญเติมเหรียญไม่ได้มั้ง
โอ้เสียระบบเสียระบบ เสียระบบมากนะคะ
บอกว่าคุณคะแต่ไม่รู้ว่า